สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายวันนี้ 11 เดือน 6 ปี 68 นะครับผม นะงวดที่แล้วงวดของวันที่ 9 นะ งวดของวันที่ 9 นะเข้าอยู่นะได้อยู่เนาะ7 3 7 1 7นะ เข้าตรงๆเลยหน้าฟัน3เจาะ37เข้าแบบตรงๆเลย3ตัวนี้3ตัวนี้เกือบเนาะ3มาแล้ว7มาแล้ว นะออก737มีแต่637อ่ะมาตามกันต่อนะครับหวยลาวพัฒนา เข้าแล้วก็ขอให้เข้าต่อเนื่อง งวดนี้ต้องมาอีกแน่นอน เด่นวันนี้ผมให้7นะ เหลือ7มาแน่นอน7กับ8 7กับ8นะครับก็จะมี70 70เนาะ71 71นี่มันตัวเดิมนะเนี่ย ไม่แน่อาจจะมาตัวเดิมก็เป็นได้75 80 81 85กันนะครับ74 84 79มา แล้วก็86 79 86นะครับ68 7แน่นอนทุกคนนะ7มี7มาแน่นอน ตัวเน้นก็จะมี70 71 75แล้วก็80 7แน่นอน หวยลาวพัฒนาเลข2ตัวนะครับจบไปแล้วต่อไปก็จะเป็น3ตัวนะครับ หวยลาวนี่ ผมไม่ได้พูดเยอะนะ ไม่ได้พูดเยอะให้เสียเวลา3ตัวนะครับ701 754อ่ะเรียบร้อยเน้นที่7ขอให้มี7มา เรียบร้อยครับผมจบไปแล้วหวยลาวพัฒนาวันนี้ 11/6/68 นะขอให้มีขอให้มาขอให้เข้าต่อเนื่อง ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ